นี่พัดตรงนี้ ไอ้ หน่อย
เฮ้ยสองแผ่นเว้ยฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วเว้ย
ไม่เป็นไรครับหนูค่อยๆทำไปเรื่อยๆลูก หนูไม่ต้องแข่งกับใครแข่งกับตัวเอง
เหน็บเหน็บไปลึกๆเหน็บไปลึกๆเออ
แข่งสมาธิตัวเองลูก
หนาร้อนเหรอ
อากาศอากาศเหมือนหิมะตกอ่ะ แม่เอาไปหมดแล้วเหรอก็อ่ะ อ่ะฝั่งนี้เสร็จยัง อ่ะฝั่งฝั่งฝั่งนี้กลับด้านกลับด้านงี้เออ เอาแผ่นแรก จำนะแผ่นแรกเหน็บกับเชือกเห็นไหมเชือกเหน็บนี้ อ่ะแล้วก็สลับขึ้นไปเหมือนเดิม
ความคิดผม
มือถือเธอปะวะ ไม่ใช่
อย่างนี้เนี่ย
เสียงเหมือนกันหมด
นี่อย่างเงี้ย
เออนั่นแหละ
เป็น original
แล้วพับ พับมาฝั่งนี้เออถูกต้องเออนั่นแหละเวลาหลับไปเรื่อย
ไปเรื่อยๆให้มันแหลมแหลม ดึงอย่างนี้ดึงดึงดึงชายนี้ดึงชายนี้ ดึงชายนี้ขึ้นไป เออนั่นแหละให้มันแหลม
เออ
อ่ะทีนี้ก็ดึงชายล่าง
ไม่ร้อน
นั่นแหละเออเก่งไหม
ไปเลยไปพักไปดู
ทำได้อันหนึ่งกล่องดีใจตาย
ทำไปทำไปใกล้เสร็จแล้ว
ร้อนมากว่ะ
อย่างเงี้ยเห็นไหม นี่ นี่ดึงมาเลยเออ ทั้งมัน
ไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรครับก็เอาใหม่เออ
นี่เก่งเว้ย หลานใครวะช้อนมาเลย ใครวะ
อืมค่อยๆทำไปเออ ไปไหนอะนั่งนี่ดิ
ร้อนทุกผาย
ข้าวเนี่ยแหละ ข้าว
ปล่อยมันปล่อยมันไม่เป็นไรหรอก
กลับไปทายาเลยนะ
อืมจับ จะไปก็อาบน้ำเลย
อ้าวทำไมอันนี้โดนอะไรรองเท้ากัดเหรอ รองเท้ากัดเหรอ เหรอ
ใครโทรมา
เอา
นี่กูหลงนี่โทรไลน์
ไม่รู้ก็ถามเฉยๆ
หมูแม่งมีห้าชิ้นเลยครับ
นั่งนั่ง
อ๋อ
ฮัลโหล
นั่งอยู่ดี
ซื้อหมูทอดมาเหรอ
เออกลับไปแล้วใช่ป่ะ
นั่งอยู่ดี
เออเออพักผ่อนแล้วมึงไปตั้งขบวนกับเขาด้วยป่ะเนี่ย
เออนั่นแหละแค่เข้าไปเออ
เออเออเออ
ได้แค่นั้นเออก็แค่นั้นแหละ
องุ่นร่วงดีนะลูกเอาไหม
ดีแล้วพักผ่อนพักผ่อนนะ
ดูเอาไหม
ชลบุรีดิ
นั่นแหละเออแค่นั้นแหละ
เอาไหมลูก
เอออ่ะเอาไปวางวางไว้ตรงนี้
กูมาเชงเม้ง
เก
ไห่ว้
โอ้
งตบมือ
กูมาก
เก่งเว้ย
ให้ตัวเอง
เก่งนั่นไงเอามาพับใหม่เดี๋ยวเลย พี่คิว
นั่นแหละ
นี่ไงลูก
เออ
เออว่ะซ่อนไว้
สวยสวย
เก่งมากเอามานั่งเก่งมากเอาน้ำอยู่นี่ครับเนี่ย เนี่ยครูนั่งไป